มื้อนี้มื้อนี้เขาเป็นอีหยังวะนีโน่เป็นอะไรวะวันนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลย เข้าใกล้สิ สิ กระโดดอันกัดยายบนไหมพี่น้องเอ้ยมันหยอกคือมันสิกัดนึกจังไดก็บ่รู้แล้วเขาก็ย่านอยู่เด้แขวมันแหลมคือหยังนี่ แขวกระต่ายก็ได้ อืม เบิ่งแน่ล่ะ หญ้านี่เขากินดีดียายบนสิไปเก็บไม้เขาไม่อยู่ หญ้าหญ้าเอ็นยืดหญ้าหญ้าเอ็นยืดก็เอิ้นหญ้าเอ็นยืดพี่น้องหญ้าเอ็นยืด กินดีดีพุ่นน่ะเต็มเดินเต็มมัน บ้านเขาตัดเขากำลังเกี่ยวเข่าอยู่น่ะพี่น้องเกี่ยวเข่ามอดเข่าบาเล่น่ะนะ เฮโลฝรั่ง ฝรั่งโลนี่ พากันลงสวนพี่น้องแดดมันดีเนาะ เอาลงสวนแล้ววันนี้ยายบุญทำความสะอาดเมื่อวาน ทำความสะอาดเมื่อวานกะหลายได้หลายเติบ เป็นอย่างน้อแอปเปิลดกหลายเป็นแมงพี่น้อง ดกหลายก็เป็นแมง เป็นก้อนเป็นโงนอยู่เว้ยเนาะ ก็บ่ให้มันโลนก็อยู่บ่ได้ล่ะ ดกโพดดกโพ เป็นก้อนเป็นโงนอยู่ เมื่อวานนี่ยายบน ทำความสะอาดทางนี้พี่น้องเมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นหยังบุหมู่บ้านหักสองงาสามงา นี่โอ้ยบ่รอดดอกบ่เหลือแล้วนี่ โอ้พ่อใหญ่เอามาค้างไว้เสยว่าค้างไว้เฮ็ดหยังเนี่ยมันหนักมันก็หักตัวพี่น้องเลยเบิ่ง โอ้ยเนาะ เฮ็ดจังไดบัดนี้ แล้วเบิ่งหน่วยกำลังตรงแหม หน่วยกำลังตรง มันหนักมันเลยหักพี่น้อง หมู่บ้านนี่ทำความสะอาด อู้นเฮ็ดมาแต่พุ่นล่ะเฮ็ดมาตั้งแต่พุ่น บัดนี้ทายเบิ่งมันหันก็เบิ่งบ่แล้ว บัดนี้ก็ มาแต้มผักนี่ดีพี่น้องอย่าบนแต้มผักเมื่อวานนี่ แต้มผักสลัดแก้ว แต้มผักสลัดแก้วได้ อันบอกนี่แต้มตั้งแต่ฝนตกงวดสิไปส่งน้องสายพินติดแล้วตัวนี้ บัดนี้ก็มาแต้มอันใหม่อีก อันนี้เอาอันนั่นกั้งไว้นี่ดีพี่น้อง ก็สิติดอยู่ดอกก็สิได้กินอยู่ อันนั้นก็เป็นเลดิสจักสิเป็นหัวบ่ เออ นี่ล่ะเอาเบี้ยมันออกจากนี่แหละนี่เอาเบี้ยมันออกจากนี่ล่ะมื้อนี้ว่าสิทำความสะอาดแกนี่ จักสิแล้วสิได้เฮ็ดบ่พี่น้องปวดหัวบักอย่างหนักเลย อันนี้บักอื้อน้อยนี่เห็นบ่บักอื้อฝรั่งนี่ กำลังเป็นหน่วยพี่น้องกำลังเป็นหน่วยได้กอเดียวได้ได้ต้นเดียวมันบ่ยังถ้ากินมันเบิดก็เลยเอามาใส่ตรงนี้เพนเลยยัง อันนี้ก็ก็ แครอทนี่ก็เอาออกไปกินเรื่อยอันใดลงหัวก้อนก็กินก้อนพี่น้อง อันใดลงหัวก้อนก็กินก้อน นี่หมู่บ้านทำความสะอาดอยู่ดอนน้อยน้อยนี่ ดอนดอกไม้นี่เดี๋ยวยายบลจะหาดอกไม้มาใส่ หาดอกไม้มาปลูก นี่ละจะว่าจะทำความสะอาดแถวๆนี่ล่ะพี่น้องโอ้ยแม่นยังปักตีนยายบลพี่น้อง ทำความสะอาดแถวๆนี่ หมู่บ้านเลี้ยวตรงนี้ เลี้ยวตรงย่อมไหนน้อยนี่ ตาเลี้ยง อีลูก โอ้ยหักลงเบิดเลยสิบ่ได้กินมัน มันหนักแม่พี่น้องแล้วเบิ่งพ่อใหญ่ก็บ่ไปหาเสียกมาห้อยให้มันโอ้ย เฮ็ดจังใดล่ะ เนี่ยนี่จังน้อยก็หักได้นี่เนี่ย บ่เหลือนี่จังน้อยก็หักเนี่ย มันก็หนักโพดหนักโพดแล้วบางเน้นเป็นปุ่มทั้งสี่มันก็บัดนี้งามันน้อยนึงอ่ะพี่น้อง งามันน้อยนึงมันก็หักตัวหักลงเป็นปุ่มเป็นโงนลงโอ้ยไปแต่เสียดายมันกำลังสมกำลังหวานนี่พี่น้องนี่ โอ้ยเนาะ หนักเนาะมันก็หักตัว ก็แซ่บอยู่เด้ อืม แซ่บอยู่ มันบ่ทันได้หวานคัก จักน้อยก็กินบ่อึดบ่อยากอันนี้ก็กำลังสุกเหลียงก็ฮือแล้วนี่ พุ้นหน่อยนี่ พับหน่อยนี่ เร็ว บ่ใช่ว่ากระต่ายเจ้าว่าซั่น แต่เสียดายบ่พี่น้องว่า หน่วยกำลังใหญ่กำลังเหลื่อม ลงมาสวนหากินแต่หมากไม้กินบ่กินข้าว พอบ่กินข้าวบัดนี้ท้องก็ฟดบุบะบุบะ ปลอดสาร บ่พากันได้ฉีดยาหยังเลยเด้อพี่น้อง ผักผลไม้อยู่นี่คือไม่ไม่มีสารพิษอะไรเลย ปลูกโดยธรรมชาติอีหลี กินแบบบ่ต้องคิดต้องเคียง อืม เม็ดมันพันเนี่ยแก่ แต่มันก็กินได้มันหวานอยู่ หวานมันหนึ่งมันหวานแห้ง มันดกคักโพด ต้องเอาเสียกมา เสียกมามัดมาโยงให้มันสั่นนะหักเบิดหลัง ความสุขของสองตายาย I eat too much ฉันกินหลายแล้ว หยิบโยนมาให้เมีย มันกินได้แล้วพี่น้อง
Are sour? Sour.
Little and have um sweet หวานแล้วมันสิมีรสเปรี้ยวนิดนึง ดก ยังสองต้นนี้ ต้นนี้ไว้แล้วก็สิเป็นแอปเปิล แล้วก็แอปเปิลกับบัก แพลลอนนี่สิพร้อมกัน ลูกพลัมนี่สิไว้ก่อนหมู่นี่ สิไว้ก่อนเขาต้นนั้นไว้ไปแล้ว วันยายบนเฮ็ดเอ่อ คุกใส่น้ำเชื่อมน้ำตาลน่ะพี่น้อง คุกแต่ว่าบ่บ่บ่ใส่น้ำตาลหลายเกิน บัดนี้ก็เอาไปใส่ กระปุกแล้วก็ใส่ซองฟิตไว้ หมู่หนึ่งก็บ่ต้องใส่น้ำตาล ผ่าแกะออกแล้วก็ เอาเม็ดมันออก หน่วยหนึ่งยายบนเฮ็ดสี่ชิ้น เฮ็ดสี่ชิ้นแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ใส่ช่องฟิตไว้มันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งซ่าๆจังหน่อย ไว้ถ้ามากินกับนมกินกับพวกไอศครีมกินกับอันเนี้ยได้ มันบ่เสีย นั่นแหละ เฮ็ดไว้เพราะว่ามันมันมันหลายแล้วจักหน่อยมันก็สิบ่มีกินแล้วหน้าหนาวบ่มีกินเด้พี่น้องหน้าหนาวนี่ พ่อใหญ่ก็ว่าเทิงอยาก อยากไปต่อขอต่อวีซ่าให้ยายบนเทิงยายบนก็อยากกลับบ้านโอ้ย <coughs> ยายเอาจังไดดีพี่น้อง ตัดสินใจบ่ทันได้อยู่ พ่อใหญ่แล้วก็ถามมาอยู่ต่อบ่คันอยู่ต่อฉันสิได้ยื่นเอกสารขอ ทำเรื่องขอให้ ยายบนก็ยังมาไหนคำตอบแล้วเพราะว่า อยากเมียบ้านอยากไปหยังวะติ ช่วงระยะที่ยายบนไปอยู่บ้านยายบนจะไปเฮ็ดของขายก็พอได้เงินเก็บเงินกำพอได้มีรายได้อยู่นี่ก็เราเราให้ยายบนยายบนก็ส่งต่อส่งต่อจังซี่นะก็ส่งให้ทั้งบ้าน บ่ได้เก็บ ถ้าหาเตียมีความจำเป็นอีหยัง อุบิเหตุอีหยังขึ้นมามันก็สิหนักเล่าโพดจังซี่นะ คันจะขอมีเงินค่าในบัญชีโน่นนี่นั่นเขาเป็นหยังมาอุบิเหตุหยังมาเขาก็ได้เอาเงินเจ้าของมาใช้จังซี่นะอยู่บนกะ แบบว่าคนเคยเฮ็ดเวียกคนเคยมีรายได้เนาะมาอยู่แบบนี้มันกะ มันจังจังไดอะพี่น้องถามว่ามีความสุขบ่อยู่กับเราอยู่มีความสุขเด้เราก็มีความสุขว่าไงน่ะ แต่ว่าด้วย ภาระทางบ้านเฮาแน่การใส่ใจอีหยังเฮาแน่จังเสียมันก็หนักเล่าโพดพี่น้องมันหนักเล่านะ แล้วมันก็อยากไปเฮ็ดอีหยังขายก็ก็แก๊กๆเดือนหนึ่งได้สามสี่หมื่นได้จะบ่นเฮ็ดของขายอยู่บ้านขนาดว่าเฮ็ดน้อยๆนะพี่น้องก็ได้สามสี่หมื่นอยู่เด้ อยู่หาเดือนหกเดือนก็จังมาใหม่ยังเสียอยู่พุ่นหาหกเดือนอยู่พี่หาหกเดือนจังซี่นะพี่น้องก็พัดพัดไปจังซี่นะ แต่พอใหญ่แล้วก็ หลังๆมานี่คือเหมือนกับว่า ขึ้นฮอดฉันบ่อยากให้เธอไปอยู่โดนถ้าไปอยู่ค่ะ ไปแล้วก็ยื่นเรื่องมาใหม่ได้บ่โอ้ยมันก็จำเก่าอะล่ะ สิเฮ็ดจังใดตัดสินใจบ่ทันได้พี่น้อง ตัดสินใจบ่ทันได้อยู่จังเฮ็ดจังใดยังบ่ทันให้คำตอบเราอยู่ คุยกันคร่าวๆแล้วล่ะ คุณ พี่น้อง นั่งเบิ่งรถ นั่งเบิ่งรถเจียวเหรอมื้อเนี่ยบ่ได้ไปไสดอกคุณ เจียวบึ้ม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 อยู่พุ่น รถเจียวคือกันกับรถเจียวเข้าบ้านเฮาพี่น้องจะมันได้บนขึ้นฮอดบ้านซะ เอาอย่าบนขึ้นไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนพี่น้อง ก็สิได้ลงมา กินข้าวกินหยังแล้วก็สิได้ลงมาจัดการ อันทำความสะอาดหญ้าอยู่แถวๆนี้ก็สิได้ตัดออกหั่น สิได้ปลูกผักปลูกมีหน้าบ้านก็สิได้รื้อดอกไม้ออกปลูกดอกไม้ดอกไหลไม้ ก็บ่ปลูกไม้ก็สิได้แต่งไว้ ให้เบิดหิมงหิมะปีหน้าก็จะได้เฮ็ดกันใหม่จังซี่นะพี่น้องเบิ่งในของก็เตรียมไว้เบิ่งแหน่ เฮ็ดเฮ็ดที่บนก็เฮ็ดไว้แล้วนี่นะก็อยาก อืมก็อยากให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้น จัดให้มันเป็นทรงเป็นสวนอัน อ่างน้ำนั่นแล้วก็สิเอามาใส่นี่เด้ปลูกดอกไม้รอบแล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ ปลูกดอกไม้รอบอ่างสิเอามาไว้ด้านหน้านี่ล่ะ แล้วก็เสียนเอาน้ำใส่ไว้แต่หดแล้วก็ปลูกดอกไม้รอบอ่างจังซี่นะเฮ็ดเป็น อันนี้นะพี่น้อง รถ ตึงเมืองตึงเมืองตึงเมืองไป พ่อใหญ่ว่าห้าสิบล้านรถเกี่ยวเขานี่ห้าสิบล้านพี่น้อง ก็สิแม่นอยู่ตัวมันคันใหญ่ปานนั้น อันอยู่แถวแถวนี่จะมีฟาร์ม big big farmer big farmer อยู่สี่บอนแล้วว่ามีเนี่ยที่เป็นร้อยๆพันๆไร่เลยอยู่แถวแถวเขตบ้านเรานี่ เรามีรถเรามีรถอันนี้อยู่บ่กี่คันนี่ อายุบนเขาบ้านกันพี่น้อง